เจมี่ คาร์ราเกอร์ตำหนิการถอนตัวของลิเวอร์พูลอย่าง ขี้อาย จากการแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญากับจู๊ด เบลลิงแฮม โดยอ้างว่าหงส์แดงทรยศต่อความไว้วางใจของแฟนๆ ด้วยการล้มเหลวในการไล่ตามเขา ด้วยการคาดการณ์ว่าเบลลิงแฮมจะออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และกองกลางของลิเวอร์พูลต้องการการสร้างใหม่อย่างสิ้นหวังแอนฟิลด์ได้รับการเสนอแนะมานานแล้วว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพสำหรับชายชาวอังกฤษ อย่างไรก็ตามรายงานในสัปดาห์นี้ระบุว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ตั้งเป้าไปที่เบลลิงแฮมอีกต่อไป โดยมีรายงานว่าเรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นตัวเต็งในการคว้ามิดฟิลด์ค่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ในขณะที่เจอร์เก้นคล็อปไม่เต็มใจที่จะพูดคุยกับเบลลิงแฮมโดยตรงในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์แต่เขายอมรับว่าลิเวอร์พูลอาจต้องหลีกทางและทำสิ่งที่แตกต่างกัน ในหน้าต่างโอนย้ายถัดไป การตัดสินใจที่จะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายอื่น ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากอดีตกองหลังของหงส์แดงคาราเกอร์ซึ่งกล่าวว่าลำดับชั้นของสโมสรจะต้องเอาชนะความเชื่อมั่นของผู้สนับสนุนที่ไม่พอใจ ลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปสร้างความไว้วางใจในระดับหนึ่งเกี่ยวกับการย้ายทีมซึ่งเป็นที่อิจฉาของชาวยุโรปคาราเกอร์เขียนในเดอะเทเลกราฟเมื่อวันศุกร์ ความเชื่อใจนั้นหายไปพร้อมกับข่าวว่าพวกเขาจะไม่ไล่ตามจูดเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ ต้องคว้าชัยชนะกลับมาในหน้าต่างโอนย้ายถัดไป เพราะคล็อปทีมจัดหางานของเขาและเจ้าของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้รับบัตรผ่านฟรีสำหรับผลงานอันย่ำแย่ในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะเกมเยือนลิเวอร์พูลไม่น่าจะผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าคาราเกอร์รู้สึกว่าความล้มเหลวในการแย่งชิงลายเซ็นของเบลลิงแฮมแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอ ทุกอย่างชี้ไปที่การรอคอยของเบลลิงแฮมกองเชียร์ถูกขายฝันว่าสตีเวนเจอราร์ดคนต่อไปจะมาที่แอนฟิลด์คาราเกอร์กล่าวเสริม หลังจากทำงานข้อตกลงกันหนึ่งปี มันรู้สึกเหมือนเป็นการยอมจำนนอย่างขี้อายที่จะหลีกทางและปล่อยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดต่อสู้กับมัน มีหลายครั้งที่สโมสรระดับลิเวอร์พูลต้องเกรงกล้ามเนื้อ และเตือนคู่แข่งว่าทำได้และจะอยู่ที่นั่น ทั้งในสนามและในสนาม ที่ต้องเดินออกไปเพราะตอนนี้มีงานมากเกินไปที่จำเป็นสำหรับทั้งทีมความอ่อนแอความประมาทเลินเล่อและการวางแผนที่ไม่ดี เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท ออฟไซด์ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ ให้เพื่อนๆรู้จักกันด้วยขอบคุณครับ